เรามาฟังพญายนาคตอนที่หนึ่งจะน้าคราชหรือพญายนาคหมายถึงกายทิพย์ชนิดหนึ่งจัดเข้าในเดราชานภูมิเป็นสัตีิเป็นทิพย์เป็นราชาแห่งงูประดุดราชาแห่งมนุษย์ฉะนั้น พญานาคนั้นเกิดได้ในกําเนิดทั้งสี่คือเกิดในฟองไข่ที่เรียกว่าอันดัชะสองเกิดในคันเรียกว่าชลาพุชะชาอช้างลออิงสละอาพอพานสุชอช้างสละอานี่เกิดในคันเมื่กีเกิดในไข่ สเกิดในสิ่งที่ไม่สะอาดที่หมักหมมสะสมกันอยู่เรียกว่าสังเสทชะคือน้ำที่ไม่สะอาดหรือสิ่งที่หมักหมมนเกิดในเหงื่อใครสี่เกิดปุ๊บ,ตบโตป,ป,ป,ปั๊บโอปปปาติกะปุ๊บ ตปั๊บนี่เห็นไหมจ๊ะพยาน,นากในกำเนิดทั้งสี่นั้นยังแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลสีตระกูลใหญ่ๆคือนี่ดูภาพกันหนึ่งตระกูลวิรุปักขะมีผิวสีทองสีทองคำ สตระกูลเอราปทะ,ะมีผิวสีเขียวสตระกูลชัพพยาปุตตะมีผิวสีรุง้งสตระกูลกันหาโคตมะมีผิวสีดำ ขึ้นชื่อว่าพยานนาคแล้วล้วนมีพิษร้ายแรงแบ่งพิษออกเป็นสี่ประเภทคือหนึ่งมีพิษที่ตาลูกในตาเพียงแค่ลืมตามองดูด้วยความโกรธศัตรูก็ถูกเผาไหม้สลายเหลือแต่เท่าทานสอง มีพิษที่ลมจมูกเรียกว่านาสวาตะมีพิษที่ลมจมูกเวลาพ่นมันเนีสามารถพ่นลมจากจมูกเผาศัตรูให้หมดไหมได้อย่างไง่ายได้เวลาโกรธนะไม่ใช่หายใจเล่นๆอย่างนี้เป็นตั้งยามโกรธสามมีพิษที่กายสัมผัสเมื่อได้ถูกต้องกายผู้ใดแล้ว คนนั้นก็ตาย 4. มีพิษที่เคี้ยวเมื่อได้กัดเท่านั้นนะพิษจึงแล่นเข้าสู่ร่างกายเรามาแบ่งเฉพาะประเภทมีพิษที่เคี้ยวออกอีกเป็นสี่ชนิดหนึ่งเมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะแข็งกระด้างเหมือนไม้แห้งเพรงับเป็นตอไม้ไปเลย สองเมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะเปื่อยเน่าน้ำหนองไหลยเยอะสามเมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะเปื่อยไหมเหมือนกองเท่าฐานสี่เมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะขาดแหว่งเป็นช่องเหมือนแผลถูกฟ้าผ่าพญานาคแม้จะมีพิษมาก แต่ก็มีศัตรูคู่ปรับที่น่ากลัวคือครุฑเพราะนาคเป็นอาหารอันโอชะของครุฑแต่ก็ใช่ว่าครุฑจะจับนาคได้ทุกประเภทเสมอครุฑจะจับนาคได้เฉพาะกำเนิดที่เสมอกันหรือตากว่าเช่นครุฑที่เกิดในไข่ย่อมจับนาที่เกิดในไข่ได้จับนาที่เกิด ในคันนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมและนาคโอ,โอโปปาติกะไม่ได้ครุฑที่เกิดในคันย่อจับนาาที่เกิดในไข่และเกิดในคันได้จับนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมและนาคโ,โอปปาติกะไม่ได้ครุฑที่เกิดในน้ำที่หมักหมม ก็จับหน้าจะเกิดในไข่น่าจะเกิดในคันและน่าจะเกิดในน้ำที่หมักหมมได้แต่จับนาคโอปปาติกะไม่ได้ส่วนครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะย่อมจับนาคได้ทั้งสี่ประเภททั้งสี่กำเนิดรวมความว่ามีนาคเจ็ดจำพวกที่ครุฑจับไม่ได้คือหนึ่ง นาคที่มีกำเนิดสูงกว่าครุฑคือถ้าครุฑอยู่ในภูมิที่ต่ำกว่านาคอยู่ในตระกูลที่สูงกว่าไม่ได้เพราะเขามีฤทธิ์มากกว่าสองนาคกรรมพลอัส,สดรเป็นเสนาบดีของนาคมีฤทธิ์มากครุฑจับไม่ได้สพญานาค พะตะรัรหรือพญานาควิโรนปัปพระเป็นราชาแห่งนาคขรรระดับสี่นาคที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรสีทันดรทั้งเจ็ดแห่งเพราะน้ำลึกมากอยู่ตรงเขาสัตบันนั่แหละที่รอบๆเขาพุทธมณน้ำลึกมากครุฑไม่สามารถ ทำน้ำให้แห้งขอดได้ดำลึกลงไปอยู่ในระดับที่ลมแห่งปีของครุฑเนี่ยกระพือน้ำแหวกออกไปไม่ได้หา้านาคที่อยู่ที่ภูเขาครุฑจับไม่ได้เพราะมีที่ซ่อนตัวมันเลื่อยก็ไปที่ภูเขานี่จะห่อปีกเข้าไปเดี๋ยวก็โดนนาากิน ลองเข้าไปในที่อับไม่ได้และขยับปีกไม่ได้หกนาคที่อยู่บนพื้นดินหาที่ซ่อนทันครุฑหยับไม่ได้เจ็ดนาคที่อาศัยอยู่ในวิมานเป็นนาคโอปปติกะตระกูลสูงมากและก็ยังอยู่ในวิมานของตนด้วยถ้าออกมามีสิทธิ์อยู่ในวิมานครุฑตัวไหนก็จับไม่ได้ บริวารน,นาคก็เยอะนาคนี่ว่าตาอัตถกถานะมีอาศัยอยู่ที่แตกต่างกันมากทินที่นาคชอบอยู่อาศัยคืนในแม่น้ำเช่นกาลนัคราชอยู่ในแม่น้ำในอรัญชาอายุยืนหนึ่งมหากับอันนี้พระอัตถกถาาจารย์ว่านะกาลนัคารานั้นชอบหลับนอนมาก โดยหลับนานถึงครั้งละหนึ่งพุธทธันดอนจะตื่นครั้งหนึ่งกับวันที่พระุทเจ้าลอยถาดทองในแม่น,น้ําก่อนจะตัดสรู้เท่านั้นเพราะถาดมาเหมือนในกาปุกก็กิ้งอ,อ,อับใหม่แล้วองค์นาคบางจพวกอาศัยอยู่ใต้ท้องแม่น,น้ําลึกลงไปในดินไม่มากแต่มันมีเมืองมันจะเป็นพโพรงอยู่ข้างในเนะี่ยเป็นของละเอียดอะ่ะซ้อนกัน เช่นเมืองนาคใต้แม่น้ำโขงที่ขึ้นมาพ่นบังไฟพญานาคในวันออกพรรษาเนะี่ยจะอยู่ใต้ท้องแม่น้ำลึกลงไปในดินไม่มากเมืองก็จะอยู่ใต้ประดานลงไปน่อยหนึ่งใต้แผ่นดินที่รองรับน้ำนาคบางยังพวกอาศยอยู่ใต้ทะเลใหญ่เช่นวรุณาคราชที่เคยประโคมดนตรีถวายพระพุทธเจ้าและระสาส o k พญานาคนั้นแม้จะอาศัยอยู่ใต้เทะเลใหญ่แต่ก็อยู่อย่างสบายเพราะเป็นวิภพที่กว้างใหญ่ถึงห้าร้อยยอดสวอยที่ประเสรสมบัติดุจเท้าสัก,กเทวราประดุดนะแต่ว่าไม่เท่าไม่เทียบเท่าพญานาคที่เป็นใหญ่กว่านาคทั้งพวงคือท้าวิรุณปักเป็นหนึ่งในสี่มหาราชที่ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งปกครองทาง